สบายดีค่ะ FC พี่ๆทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องปลื้มกะ หลังจากที่มาฮอดแล้วเนาะก็ไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของแล้วก็ สิได้เดินทางออกไปนาเนาะไปหาแม่เพชรอยู่นาเพราะว่าแม่เพชรเพิ่นออกไปนาเนาะได้2มื้อแล้วพี่น้องเพิ่นไปเกี่ยวข้าวท้ามื้อนี้น้องปลื้มก็เลยฟ้าวมาแต่โรงเรียนเนาะบอกเพิ่น ฟ้าวมาแล้วก็สิฟ้าวออกไปเกี่ยวซอยเนาะ แม่เพชรเพิ่นเกี่ยวเพิ่นก็พอแห้ง เนาะน้องปลื้มก็เปลี่ยนเครื่องแล้วแล้วเนาะก็สิออกไปแล้วก็ พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะไปโซนำกันเลยเนาะอันข้าวน้องปลื้มฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเพราะก็คือน้องปลื้มบอกหั้นแหละเนาะน้องปลื้มอัน สิอัปเดตให้ เบิ่งจน ฮอดว่าได้จักกระสอบหั้นนะก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ <laughs> แล้วก็ก่อนอื่นหมดก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องปลื้มเนาะทุกคน แล้วก็น้องปลื้มก็สิบ่นะปานใดเพราะว่าน้องปลื้มก็บ่ค่อยสบายเนาะก็หากะไข้ๆแหน่หั้นนะเป็นแบบรู้สึกเป็นไข้ได้ตั้ง2มื้อแล้วเนาะพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นาน้องปลื้มเด้อ ไปซื้อน้ำให้แม่เพชร
น้ำแดงก็ยัง
เอ้าตัวนี้เอาออกไปตู้ใหม่มันก็เลยเย็นมีแฮง
ชี้คิ้วๆน่ะ
บ่ ตัวนี้เด้อซะซิมบ่ เย็นๆน่ะ ซื้อน้ำว่า โอ้ย
น้ำก้อนก็ยังบางลายนะไกลแต่จะไม่โลกนะไปแล้วกิน
คิดงอย่างแดดแดดปะโท แดดแม่งๆเลย
แดดอ่อน
แม่เพชรแล้วเกี่ยวกับพี่สมบูรณ์เนาะมื้อเช้านี่จนฮอด12โมงพู้นน่ะ
ก็ย่างขึ้นมาบ่อยากเฮาอะไรทานมาเมื่อยอะไรนะมัน
ว่า ตอนแรกเลยแม่น้องปื้มเป็นคนหับ
มื้อ
ข้าวเหนียวเฮายังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ
อื่นอย่าไปบ่รอดได้คนนี่มันเฮ็ดอย่างยาก
โอ้ยมื้ออื่น เจ้าก็บ่ค้นเฮาสิค้นดอก
เออ
จะสิไปเกอะๆกังกะย่างไปค้นอีกว้าย
ไปเบิ่งว่าต่อเฟืองเพียงแอวนี่
แนมไปกะฮู้เฟืองสรุสบลาบอยู่แม่เพชรไปก้มไปเงยพอแฮง ขนาดเกี่ยวก็ยังอดทนส่ำนี้แหล้วเนาะ
ไปแม่
จักหน่อย
เหลือหลาย
หึ
เหลือหลายอยู่ว่ะ
ฮ้อน น้องปื้มก็สิลงไปเกี่ยวพู้นส่วนข้าวเหนียวนี่แม่นเกี่ยวที่หนาบ่แม่
มีบนอย่างเออสิหนาวแน่ใส่วันเสาร์วันอาทิตย์โค้ง
พอดีเฮามา
วันจันทร์ก็เซ็งบ่
หูเสียงเด้อทิศหน้าสอบกลางภาค
เอ้าทิศต่อไปผู้ใดเป็นทิศมื้ออื่นมื้อฮื้อนะ
เอาบ่ เอ้า ที่ต่อไปบ่ได้เซ็ง
อ้าวมื้ออื่นนี่ก็วันนานวันหยังจังลืมวันเสาร์ เสาร์แล้วก็อาทิตย์นี่แล้วจันทร์คานพุธพฤหัส จังซี่
โอ้
แล้วก็ศุกร์เสาร์แล้วก็วันจันทร์อีก
เออบ่เซ็งแล้วแต่ทิศนี้
บ่ได้เซ็งกับวันจันทร์นั่นก็ เราพักเด้อ
เซ็งทิศสิมา
มันสิถึงมือได้หุบแล้วนะ
มื้อนี้ก็ลาพักวันจันทร์อีกเนาะ
ก็สิให้เราตัดพอสิบ้างมือแล้วไปให้เราตัดหมดเนาะ
บ่ได้เกี่ยวบัดนี้ข้าวเหนียวบ่ได้ล้มเนาะมีแต่จ้างเพิ่นตัดให้
คนได้ในห่มอะไรนะ
เพิ่นตัดให้แล้วเราก็มาฮุบเอาเนาะพี่น้อง
แต่ก็ แน่ใส่วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์หุบเหมือนนะ
อืม
แน่ใส่วันอาทิตย์ปั่นคือกันนี่แหละมันก็เมื่อยได้วันจันทร์พอแล้วจะจังเมื่อ
แม่นวันจันทร์พู้นแหละเมื่อ
อันยังเมื่อวันจันทร์คนขาน
ชุดนี้ก็เมื่อวันจันทร์คือเก่า
ทิศต่อไปผู้
คันแล้วคันบ่แล้วโอ้ยวันคานบ่ได้วันคานเซ็ง
บ่แม่นวันคานมื้ออื่นนี่นะ วันคานสุดๆบ่ได้เกี่ยวดอกทิศนี้บ่ได้เกี่ยว
<laughs> วันคานมื้อนี้ค่ะเซ็งเซ็งเบิดทิศเลย โอ้
ทิศนะพอ
เกี่ยวทิศต่อไปอีกเนาะพี่น้อง
ของอันเจ้าเพิ่นสิสนเพิ่นมีแต่มาฮุบซื่อๆมีแต่ให้อัน
after ทิศนี้ มีแต่มาฮุบเนาะจ้าง เพิ่นตัดให้
ให้บางโพดเราตัดแล้วก็แน่ใส่ให้ฮุบ ให้มัน
แดดแม่งๆ
แน่ใส่มันได้ฮุบวันอันวันเสาร์เนาะมันมาพร้อมกัน วันเสาร์วันอาทิตย์
จักหน่อยสิเอาน้ำแข็งไปให้ผู้ใหญ่บ้าน
เอาหมอนี่
ลูกหลานแหล้วเป็นคนตัดข้าวให้
เอาหมอเอาอันข้าวเจ้าอันหอดเฮือนมีแห้งเลย
อืม
ของเพิ่นว่าพ้นสิมาอีกเพราะว่าพายุสิมาอีก
บ่กล้าเลยเนาะ
วันที่7
คือมื้อเขาเมื่อนะเขาเจ้าไปโจมเขาคือแต่น้ำฝนตกป๊าดโธ่
บ่อยากให้เป็นนั่นน่ะจังว่าอยากเอาเมื่อ อันใดฮุบมื้ออื่นนี่ ต้องข่อยเกี่ยวเช้านี่หั่นตอนแรกให้ฮุบ
มื้อแลงมื้อนี้บ่
แรงมื้ออื่นบ่แล้วฮุบ
โอ้
ซุมมันมื้ออื่นเช้าแล้วเฮาฮุบซุมนี้ก่อน
อ๋อซุนี้ก่อนเนาะ
ซุมมันเกี่ยววานนี่เด้ ก็ฮุบมื้อแรงก็แล้วคือสิแล้วมันก็บ่ได้
อืม
มันก็บ่เมื่อยปานใดมันบ่กว้าง มันนี่ยกต่อไปล
มื้อนี้สึกออกสกูปสองซ้อน
งหาข้าวเหนียวอีกมันก็เฮาฮุบไปครึ่งนี่เนาะมันก็บ่เมื่อยปานใด
ก็แม่นแหละอันนี้เราแล้วแล้วครึ่งหนึ่ง
เอาข้าวเจ้ามาไว้
พอดีแหละแดดอ่อนเราลงไปเกี่ยว
เอาแพร่มาแล้วมื้ออื่น ไปแย่
จากนั้นน้องปื้มสิลงไปเกี่ยวเนาะน้องปื้มสิเอาน้ำแข็งไปส่งให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก่อน มันน้ำแข็งเขายังเยอะปันกันกิน
กันก็กินถือเมื่อหั่นเนาะ
ไปก่อนมันสิแดด <laughs> มันสิเซาแดดแหม
จะออกเขาได้ก็
ใส่ไปถุงยางมีบ่
มันก็ใช้น้ำแดงก็ได้ใช่
โอ้เฮ็ดเป็นน้ำแดงไปให้เลยบ่
ว่าเราก็บ่อยากมัน
<laughs> บ่แม่นเออจอกมีอยู่นี่ใส่จอกใหญ่ไปก็ได้ สองคนบ่ไอ้กูเราบ่ได้มาเอาบ่
มันก็ขึ้นมากินมันก็ขึ้นเมื่อแรกเกี่ยวเขามัน
อืม
ไปหมดเลย
เดี๋ยวน้ำแดงไปส่งให้เพิ่นก็เด้อพี่น้อง
มากินออกไข่ซะ
แล้ว สิเอาน้ำแดงไปส่งให้ผู้ใหญ่บ้านกับเมียเราก็เด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องปื้มสิบ่ได้อันนะไปเนาะเดี๋ยวมาจึงพบกันใหม่เนาะพี่น้อง
หน้าเปียก็คือมุมเลย
ว่า
ดับ
อ้ามันลม <laughs> ลมแต่จากญี่ปุ่นมาเฮาบ่สบายเฮาก็ไข้แหน่ ไปก่อนพอน้องปื้มถือทางมาหุงขนมข้าวต้มเนาะก็เลย สิบ่ได้เอาไปนำมันเหี่ยแล้วเด้นะ <laughs> มาจึงมาเปิดใหม่
คิ้วเนาะหน้ามันเนาะ
มาแล้วเนาะทุกคน ไปยืนว่าน้ำเพิ่นน้อยหนึ่ง ว่าเรื่องสิปั่นข้าว แล้วว่าฮุบเลย แล้วว่าอัน ฮุบเลยฮุบทางนั้นแล้ววะ ฮุบไปใส่ทางนั้นคันรถเข้ามาเขาไปเขาทางนั้น
กล้องทางนั้น
เออกองทางนั้นพอคันมาว่าอยู่เถียงมันยามมันมาบ่ได้ เราว่าได้ แต่สำหรับก็สิฮุบก่อนมื้อนี้ มื้อละสิเกี่ยวใหม่อีก
เออก็โน่นในหมู่หันแหละกล้องก็ได้
ได้เกี่ยวเลยเนาะพี่น้อง สิพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวกัน
เด้กล้องไว้ในเห็นหน้าต้นนะฮะ
แม่นก็มาทางบอนใกล้ๆโน้นและให้ตบให้เขาเจ้าปั่นเพืองลงมา
เออเปลวมันตาย
ทางนั้นแหละ เขามาเขาจอดปั่นอยู่หันก็เอาเพืองมาใส่ทางหน้าเฮา ไปเนาะพี่น้อง ใส่เสื้อแล้ว เกี่ยวเขาก็เด้อ โอ้ขึ้นมาฮอดเทิงพี่เขาก็ได้ ทิดฮื้อเนาะเกี่ยวข้าวเหนียว ที่นี่แม่นเกี่ยวข้าวเจ้า เออ <laughs> มาเกี่ยวนะมาเกี่ยวซอยนี่เด้อโอ้ยแดด ป๊าดโทพี่น้อง เป็นห่วงแล้ว เป็นห่วงแล้วนี่เป็นห่วงแล้วเออ <laughs> เป็นห่วงเต็มแล้วเรื่องคักขนาดเลย
แต่พี่ได้ลงก่อนลงไป
ฮะ
เอาแต่พี่ลงไป เกี่ยว ลุก
แม่นฮุบ
เพราะว่าคือในแค่หวยเกี่ยวข้าวนี่ตอนแรกอย่างฮุบ
ตอนแรกยังฮุบเนาะ
มันต้องเกี่ยว
เฮาก็ฮุบแต่โต๊ะเกี่ยวก่อนนี่แหละ
เออเกี่ยวกำลังก็มีแต่ในแค่หวย
โอ้
ต้องให้
ผู้ เหลื่อมตาเหลื่อมตา แดดส่องแดดส่อง สอง สองสี่หกห้าใหญ่ ป้าทู พาพี่น้องมาเกี่ยวขนมกันเด้อฮอดแล้ว นี่ทุกคน ผู้ <laughs> มาเด้อมาเกี่ยวม่วนได้เกี่ยวขนมเขานอน นั่งนั่งนอนนอนเกี่ยวไปนำ เพิ่นจนอันกรอบเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นกรอบๆไปนี่ ผู้นอนคักอะลี พาทุกคนมาลุยงานกันเนาะ กลับมาจากโรงเรียนแล้วก็มาต่อเลย มีเพจลงมาอีกแล้วบ่นี่ก็เดี๋ยวป้ายเฮาซะดอก
แล้วบ่ปื้อ
<laughs> บ่แล้วบ่ นี่ เบิ่งแน่ผู้มันลง เป็นเกาะออกเลย อ๋อ ซ้อนกันแบบเลียนลงไปหาหลุมพุ่นนะ มันซ้อนกันนะ
มาเกี่ยวข้าวบ่
จักเราว่ามาเวียก ไปหาอ้าวเขาว่าข่อยก็มานั่งข้างๆเขาว่า มาเวียกว่ะนี่เพิ่นว่า น้องหั้นอยากเมือเพิ่นว่า ตัวตลอดว่าบ่อันว่าสิเมือบ่เมือจักเทื่อว่ะ เลือดดังออกว่ามื้อน่ะว่ะ มันจะว่าเบียร์ถ้าเบียร์เด้อเพิ่นว่าว่าสิเมือบ่เมือจักเทื่อว่าเลือดดังน้องก็ออกว่ะ บัดแล้วว่าสิพาเมือบัดเช้าว่าบ่ได้ออกเลยว่ะ ว่าได้ ลมเข้ามาสุดทางได้เพิ่นก็ได้ เจ้าน่ะเฮียนอยู่ในไสเพิ่นน่ะ ไปเด้อหอไปเกี่ยวข้าวซอยข่อยแล้ว
บ้า
มาในบ้าน แต่ก็ไปหานางหมูอยู่บ่พุ่นนะ บ่แล้วว่ะ เพิ่นอยู่นาผู้ใดวะเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นบ่ได้สู่เขามา
อืมตรงนี้
เนาะวันผักสิ ມື້ເຊົ້ານີ້ເຂົາเจ้าก็มาส่ง คือสิแม่นนักกีฬาบ่มานอนอยู่หอพัก รถเมล์หนึ่ง คือสิแม่นมาแต่สาละวัน 50 กว่าคน
ถึก
จัก ลูกอันนี้เด้ก็ไป ลูกแม่บ้านสังนี่ ไปเฮียนนั่นแหละ
มีไปขึ้น
เอ้ย มื้อน่ะเห็นลาว มื้อไปส่งวันคานดอก เมืองเฮาไป สຽงนี่คุ้นๆเด้เฮาว่า มันคนละตึกเด้ ตึกซีกับตึกเฮาอยู่ เสียงนี่คุ้นๆเด้เฮาว่านะ คือเสียงแม่บ้านสังว่ะ
เนาะ
ฮะ บ่ได้เห็นกันซ้ำ <laughs> มาแล้วไปเพิ่นแม่นลาวอีหลี ลูกลาวก็มาพร้อมกันกับเฮาแล้วมื้อนี้ ผู้น้อย ผู้หลา โอ้ย คนมันก็หลาย เป็น 200 กว่าคน เพิ่นบอก ไปในທຶນนะ ถูกไหมพี่น้อง แดดกำลังจะอ่อนนะ อ่อนนะ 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 เนาะ จ้า คิดไม่ออกก็ทำไปเลย มาเด้อ มาเด้อ นะคะ <laughs> อ้วเลยนักห่วงเลยลม เศร้าเมื่อยก่อนแล้วจึงไปเกี่ยวต่อจักหน่อย ป้าเถอะจะนอนเบิด นอนเกี่ยวไปเลย <laughs> ลูกก็สินอนเกี่ยวไปเลยล่ะ โอ๊ย <laughs> มาเกี่ยวซอยแน่ เกี่ยวข้าวซอยแน่ บอก <laughs> เศร้าเมื่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงครึ่งแล้วบ่จัก แต่ว่าแดดนี่ยังแฮงอยู่เนาะ แดดยังแฮงอยู่ ป๊าด พอแฮงกันแดดเอาบ่อยู่ แล้วมื้ออื่นเฮาก็สิได้ขนเนาะพี่น้อง นี่การเล่นเดียวกันแล้วแล้ว น้องปื้มมาซ้ำท้าย แม่เพชรแฮงเมื่อยกว่าน้องปื้มอีก นี่ก็เป็นโตเกียวแล้วเนาะ เฮ็ดแล้วไว้ในห้อง เฮาก็จะกองไว้แบบซี้เนาะ ให้เพิ่นเป็นจุกเป็นจุก ไผเลียนๆกันไปนะพี่น้อง ให้เพิ่นแห้งก่อนเนาะ แล้วเฮาก็สิค่อยมาขน คันมื้ออื่นเฮาได้ขน เฮาก็สิขนอันจุดที่เกี่ยวแล้วก่อนเนาะ แล้วจึงมาเอาอันจุดนี้หั้นนะพี่น้อง จุดนี้เกี่ยวนำหลังค่ะ ขนตอนแลงเอา เพราะเพิ่นสิบ่แห้งเนาะ แม่เพชรลาวขึ้นไปพักผ่อนอยู่ตูบน้อยแล้ว น้องปื้มกะมานอนอยู่ทุ่งนา งูมาก็บ่เห็นซ้ำเนาะ ขอภาวนาให้อย่าฝนตกเด้อ ขออย่าให้ฝนตก มาเบิ่งธรรมชาติยามแลงเนาะทุกคน <laughs> อากาศดีดี <laughs> นอนไฮ่นอนนาเด้อพี่น้องเอ้ย กบตัวใหญ่ก็บ่โผล่มาเนาะ เสียงรถอีแตนเพิ่นขนข้าวเนาะ นายบ้านผู้ใหญ่บ้านที่น้องปื้มเอาน้ำแดงไปส่งเพิ่น อ้าย ฮ้อนขนาดเลย <coughs> จะเฮ็ดอะไรได้เนาะพี่น้อง <laughs> คิดฮอดสมัยตอนยังน้อยหลิ้นกองเฟืองเด้ มื้อปั่นข้าวนี่หลิ้นกองเฟือง เอาหยอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้คันแล้วไวน้องปื้มก็สิได้กลับบ้านไวเนาะ เพราะต้องได้ไปเกือเป็ดเกือไก่อยู่บ้านอีก แม่เพชรลาวเฮ็ดผู้เดียวมื้อวานมื้อซืนนี่ โอ้โธ่ ลาวว่าบ่จักมานา บ่จักเมือบ้าน แฮ่งยุ่งยาก อันนี้น้องปื้มพักมาแล้วก็ยังไคเนาะ ได้เฮ็ดซอยเพิ่น <sighs> เอ้าพี่น้องเดี๋ยวน้องปื้มสิได้ขออันจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเพราะว่ามันแดดแน่นะเนาะน้องปื้มก็บ่ได้ถ่ายหลายดอก เนาะโทรศัพท์มันร้อนเพราะมันตัดไปนำ แบบอุปกรณ์ร้อนแล้วเพิ่นเตือนหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องปื้มก็สิได้ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะแล้วพักผ่อนแล้วก็สิไปเกี่ยวต่อให้มันแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้อันกลับบ้านเนาะมันสิค่ำก่อน 4:30แล้วจักหน่อยก็ฮอด5 โมงเด้เวลาน่ะไวๆพี่น้องเอ้ย น้องปื้มสิได้ขอลาคลิปไปเด้อเนาะแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องทุกคนพี่ๆ FC ทั้งภายในและต่างประเทศเขามาให้กำลังใจเนาะสองแม่ลูกบรรณา ซองของน้องปื้มกับแม่เพชรเด้อ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เกี่ยวข้าวนี่น้องปื้มก็มีแฮง แม่ <laughs> เพชรแล้วก็ดีใจแล้วอะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันตลอดมาเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องน้องปื้มสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อ บ๊ายบาย สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อ